48 49 50เนาะไทย
ขี่รถบัสไปน้ำกันเนาะแต่ดาวจะได้ฟ้า
แม นครับแต่ดาวจรัสฟ้าก่
แมน
อนหน้าดาวจรัสฟ้า2 ปีแล้วปีที่3กับมาไทยดาวจรัสฟ้าแล้วก็ ผมก็แยกออกไป โอ้ย47 46 47 48 49เขาไทยแมนบ่ไอ้ชื่อบ่ได้
ไอจำปีว่าได้พันไหนแต่ว่าจำได้ว่าทายอยู่สองเวอร์ชัน
พูดว่า ปี 50เนี่ยผมไปแกนนคร แต่ว่าคือผมอยู่ก่อนน่ะ
ครับ สองเวอร์ชันก็ได้ทายทั้งสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกทายอยู่บนเวทีสาวน้อย
เวอร์ชันที่2เป็นวงใจเกินร้อยแล้ว
ครับ
เวอร์ชันที่2 เป็นวงใจเกินร้อยแล้วตอนนั้นกระท่ายอยู่นี่เรา
สุดยอด บัดนี้ฝากพี่น้องเฮาสำหรับน้องบอยหมอลำใจเกินร้อยเปิดวงมือไหนก่อนฝากแฟนๆสาวน้อยแพง
ของบอยเปิดวันที่
แฟนๆหมอลำส่งกำลังใจให้กัน
27 กันยายนครับอยู่บ้าน
27บอก
ครับ
โอ้
อยู่สารคามแล้วก็มีว่างศิลาฤกษ์โบสถ์พร้อม
โอ
กัน้ได้ พบไกลกับย้ำเว้นกับไปเด้อครับ
สายบุญสายบุญ 27เดี๋ยวเขาต้องเมืองงาน
มีหลวงปู่ศิลาไปพร้อมอาจารย์สุริยันไปเพิ่นไปว่างศิลาฤกษ์
27 กันยามันบ่
แม่นครับ
ถ้าเราไม่อยู่กรุงเทพถ้าอยู่อีสาน
ลุ้น เดี๋ยวสิส่งกำหนดการให้อ้ายเบิ่งก่อนก็ได้
ได้ นี่ถือว่าศรัทธามากขึ้นกันเลยศรัทธาหลวงปู่ศิลามาก
ครับ
นอนเมือง YouTube นี่ว่าเป็นอาทิตย์แล้วนะครับนอน
เพิ่นไปว่างศิลาฤกษ์โบสถ์สั่งบอยสั่งโบสถ์อยู่บ้านเฮาล่ะอยู่ติดเฮือนเลย
ตอนนี้เริ่มแล้วครับ
คือผมยอมรับเลยขนาดแบบเล่า ขนาดเฮาผมเฮ็ดแค่ skill ซ้ำนั่นเนาะ อันเนี้ยมาเฮ็ดสองวงเนี่ยมันต้องแบบ มันต้องทุกอย่างมันต้องคูณสอง
บอกไอ้บ่ได้เก่งไอ้บ่ได้เก่งนี่คนเก่งนี่นี่
โอ
โอ้
นี่่คนเก่งคน
ย
ที
เก่งหลังบ้านแม่น
มเราทุกคนครับ ทีมเราทุกคนทีมทุกคนทีมทุกคนนะ
นี่คนเก่ง นะครับ
ภูมิใจกับทีมมาก
พี่นางกับสู่ครับ
ครับ
ลูกบอล
ครับ
สุดยอดสุดยอด
ดีใจ
เอาได้ที่ไหนที่
อันนี้เวทีใหญ่
เดียว
เวทีใหญ่จากห้อง10 ห้อง
นี่
เวทีตรงนี้10ห้องว่า
แฟนคลับตัวจริง
แต่มันกว้างแล้วมันสูง
มันใหญ่ มันออกมา
มัน 7 ชั้นบ่ได้
เอาว่ะ
สาวน้อย6ชั้นเด้อันนี้7ชั้นนะ7ชั้นยังนี่
โอ้7ชั้นชั้นที่7น่ะครึ่งหนึ่งบอก
เต็มไปเลยเต็ม7เลย
เอาเต็ม
มันเลยสูงไง
โอ้แมนอีหลี7ชั้น
7ชั้น แล้วคางอีกบัดนี้มันยาวอีก
แต่ว่าก็ว่าแต่เฮาแบบเช็คพวก เนี่ยพวกเป๊กพวก
แมนนี่
เชือกสลิงอหย่างต่างๆเวทีใหญ่เฮ็ดใหม่เล่นบ่
แมน ไม่เบิดทุกอย่างชุดแสงสีเสียงยังไม่เบิดทุกอย่างเลย ไม่หมดทุกอย่าง
เวที7สั่นมันก็สิแต่ว่ามือใดเป็น
ไอ้ซุกกันแล้วไม่เห็นให้
อาการบ่ดีเนี่ยเฮาก็บ่ต้องใส่ฉากไปแค่นั้นหรอกว่าเอาความปลอดภัยไปก่อนแต่ว่า
แมน
สูงแบบนี้มันก็สง่า
สูง เมื่อนี้น้องแอนเรียนยังไง
อยู่ตากอากาศกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อตากอากาศ
ก็เลยมาก่อน <laughs> บ่ครับ
ไปน้ำกันมาอย่างนั้น งานครูป่ะนี่
บ่สิไปซ้อมบ่ช่วงนี้บ่ได้ไปน้ำเพิ่นเดือนนี้หยุดซ้อม
งานเยอะ
สาวน้อยเปิด21กันยาน้องบอยเปิด27กันยาจังฝากพี่น้องจังเขาคุ้มไปน้ำกัน
ครับ เขากลุ่มมีงานวันเกิดแอนวันที่ 6 เนี่ยอ้ายบ่อยู่แม่นบ่
เอ้าเอาได้ไหม แมน โอ้อายุญี่ปุ่น
ก็ ไปญี่ปุ่นในยิน
แม่น
พีทเบาอยู่
แม่น
วันที่6นี้มีคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพงษ์เป็นวันเกิดแอนอรดี
โอ
แล้วฉลอง้ครบรอบโรงแรม
มีกลุ่มปิดบ่มีกลุ่มปิดบ่
นี่ครับ
วันที่6เด้อพี่น้องแฟนๆ
วันที่ 6นะครับ139 บาทก็
นี่
เป็นฉลองครบรอบโรงแรมปีหนึ่งพร้อมแล้วก็วันเกิดแอนอรดีพร้อมแล้วก็ ไหว้คู่พร้อมนะครับแล้วก็ แจกบอสแค่พร้อม
นี่ สุดยอดครับ
มีเบียร์พร้อมพงนะฮะ139 บาท
โอ้เบียร์คอนเสิร์ตเบียร์
พี่น้องสามารถไปร่วมงานไปหน้าเวทีได้ครับแต่หันไปบ่ได้ก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้
ครับ ขอบคุณน้องบอยกับน้องแอนอีกครั้งเนาะ คุณในการรับชมคลิปนี้ก็แล้วกัน
ว่าไอ้คือเหตุงานพันว่ะ
ฮะ
คือพี่นั่ง คือเหตุงานพันเนี่ย
เร่งสุด
สุดฤทธิ์
แต่ดีลูกทีมดีใช่ใช่
จริงเหรอครับเป็นลูกอะไรเป็น
จริงเลย
น้องแอนก็เหมือนกัน น้องบอยก็เหมือนกัน
เขายังเป็นบูบี้อยู่ใช่ไหม
แม่ เร่งเลยค่ะแบบ
สาวน้อย
จี้จี้ทุกจุดเลยค่ะ
ลำ สาวน้อยลำเพื่อนโชว์เนี่ย
โอ้ยแบบยอมรับเลยคือเห็นแค่ภาพออกไปผมว่าโอ้ต้องยอมรับ ที่แรกอะแบบกังวลน้ำมาเอ๊ะมันคือมันก็หนักเนาะมันงานเรามันงานใหญ่แล้วมันหลายมิติ ก็กลัวมัน จะเป็นยังไงเนาะ
ก็เลยแบบกังวลค่ะ พอแบบ สั่งแล้วลูกทีมดีอ่ะยอมรับว่าลูกทีมดีแล้วทำ ใส่ใจจริง
เพราะว่ากับปิดวงรุ่นมูแหละครับ
ใช่
มาเปิดก่อนมู เปิด
ก็เร่งเลย
ปิดวงรุ่นมูมาเปิดรุ่น
ก็
ก่อนมู
อีก
แล้วก็เฮ็ดสองวง
เขาว่าง ว่าความสุขก็คือการทำงาน
โอ้ย บ่นอน
นี่ไปเที่ยวญี่ปุ่นยังทำงานอีกนะ อย่าพูดเยอะเดี๋ยวหน่อย
เข้าใจเลยขนาดหนูอยู่ด้วยหนูยังโว้ยอย่างนี้ ตื่นขึ้นมาแบบว่าเห็นงานเห็นงานเห็นงานเลย
ทำงานตลอดเขาก็เลยต้อง
ช่วงนี้ก็แบบ
เราก็ต้อง active ด้วยใช่ไหมคะ
นี่ความในใจของ คน
เออนั่นไง
ช่วงนี้
ฟังนะฟังนะ
6 โมงเริ่มสะดุ้งแล้ว
ทำไมอ่ะ
หกคือมันต้องตื่นไงครับเขามาเคาะห้องเบิร์ก
ครับ ไม่อยากได้ยินเลยใช่ไหม นี่ความในใจของคนหลังบ้าน
แต่ยิ่งใกล้เปิดวงเข้ามามันจำเป็นมันก็ต้องมาจับก็ต้องลุกขึ้นมาทำงาน
ลำเพลินอยู่บ้านแล้ว
เล่นอยู่บ้านนะเริ่มเป็นพยาบาล นั่ง
ต้องรีบนะต้องเอาของไปฝากนะ
ฝากใคร
เขาบอก
ฝากไว้ ที่ทำเอา
นี่แหละเขาคืองานแบบคิวงานนี่มันลวงหนาหลายปีมันก็เลยต้องวางแผนไง
ใช่ค่ะโดยเฉพาะผู้ชาย
ฝาก
แต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เลือก เกือบไม่ได้ได้ผู้หญิงมาสองแล้วก็ผู้ชายหนึ่งลุ้นถ้าไม่ได้ต้องทำใหม่
อันนี้ได้ผู้ชาย
เป็นทักทายตามจริงมันได้ยินเป็นวันหนึ่ง
ใช่ คือแบบ ก็ลุ้นเขาก็แบบคัดแบบ
อากาศนะครับทุกคน
เบิ่งลูกเต่าเล่าหลานพี่น้อง ที่เดินทางมา จากหลายๆจังหวัดแล้วมาออดิชั่นปีนี้นะครับมีแต่หนุ่มหล่อสาวสวย
ครับเนี่ย
ในบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาดีครับ
ขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านทุกฝ่ายขอบคุณทีมงานไทยรถแห่ด้วยนะครับวันนี้มาสร้างสีสัน ในงานตั้งแต่ชุดหัวค่ำ
บรรยากาศนะครับทุกคน
ขอบคุณทีมงานอาจารย์นักดนตรี
อืม
นะครับ
มือนั้นบินมากอะบินมาก
ทีมงานของเราสาวน้อย
บรรยากาศนะครับ
งาน
คน
ระวังกับสิบ้างแผนกัน
นะครับทีมงานเจเสด็จลำเพื่อนลำแพร่ นะครับรถแห่เมนูสองของสาวน้อยเฮาพี่น้องมีการมีงานงานใหม่งานใหญ่กับเรื่องงานใหญ่ของเราสนับสนุน
บรรยากาศนะครับ นี่นะบรรยากาศทีมงานน้องๆสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
บ่มีการมีงาน ไปจ้างลูกหลานกลับมานะครับอยากให้สาวน้อยแพงหรืออยากจะให้สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือรถแห่หลายรุ่นใหม่นะครับได้เป็น
อันนี้เป็นเวทีนะครับผม
โอ้
รถแห่
ไม่ได้กระอุ้มอยาก
เคยเจอแต่ลำเพลินแต่ว่าลำแพนไม่เคยเจอ
ขอบคุณพี่น้อง
ตา
ลำแพนแต่ว่าตัวเล็กๆ
เก่งนะ ครับ
ตอนนั้นเด็กๆ
มาก
เห็นไหมเนี่ยน้าแอนอุ้มเหรอเว้ย แต่เจ็บเขาอุ้มมันยากเพื่อน
ปกติ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ยาก
บอสบอย ศิริชัยแล้วก็
ยาก
แอนนะครับขอบคุณครับ
ร้อนไหม
โอเคพี่บอยอัพปิดคลิปได้เลยจ้า8 นาทีแล้ว
โอเคครับมื้อนี้มาให้กำลังใจแล้วครับมาเขาเรียกว่ามาแสดงความยินดีนะครับกับการเปิดสมุดเล่มใหม่ประวัติศาสตร์ใหม่อีกวงหนึ่งนะฮะที่บ่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือวง
สาวน้อยลำเพลิน
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเป็นมือแรกเลยพี่น้องที่มามือนี้ถือว่าได้มาสร้างประวัติศาสตร์นำกันเพราะว่าเป็นวันแรกของวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมขอบคุณหลายๆครับแล้วก็อย่าลืมไปให้กำลังใจใจเกินร้อยนะครับ27 กันยายนนี้ครับสารคามสวัสดีครับ